รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเจริญสุขทุกทุกท่านญาติยามหาบุญที่เคารพรักและแฟนเพลงที่รักยิ่งชาวคอลูกทุ่งและลูกกรุงและก็คนที่ชอบเสียงเพลงหรือว่ามีเสียงเพลงและดนตรีอยู่ในหัวใจทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทางททบห้านะครับทัวร์ลูกทุ่งเศรษฐีนารายทองศรเทพศรทองกองทโรจน์โชติช่วงชัชวาลนะครับแหมหายหน้าหายตาไปนานไม่ได้มาจัดรายการมาบันทึกเทปเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันมีอุปสรรค คนที่เป็นกล้องนะครับฝ่ายช่างเทคนิคของเราเนี่ยโดย คุณเผือกใหม่หรือพี่เผือกใหม่ไอซ์เบิร์กของเราเนี่ยทีมงานของเขาเนี่ยเขากลัว เขากลัวโควิดเขาบอกโควิดเขาไม่กลัวแต่เขากลัวโควิดเขาก็เลยไม่มาเมื่อไม่มาก็ต้องรีรันเอาของเก่าออกซ้ำซ้ำแล้วซ้ำลากแต่ก็กราบขอบพระคุณนะครับทางผู้อำนวยการทางททบห้าบอกว่าออกได้ไม่เป็นไรไม่คิดตังค์ไม่คิดค่าเวลาสาธุขอให้เจริญเจริญก้าวหน้าผาสุขกับทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอให้ทั้งปีขออย่าได้คิดสตางค์ศรเทพศรทรครับ <laughs> ช่วงนี้บอกตรงๆว่า <laughs> ถังเกือบจะแตกแล้วถังจะแตกแล้วเงินมันจะหมดถังโอ้จริงๆครับ แม่โควิดเนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจของเราโอ้โหถอยลงไปถอยลงไปทุกอย่างแต่บอกนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก ทุกอย่างและทุกองค์กรทุกหน่วยงานของของรัฐก็ดีของเอกชนก็ดีครับต้องเปิดกว้างแล้วครับช่วงนี้ต้องเปิดกว้างนะครับหนึ่งเปิดกว้างก็คือต้องเปิดใจให้กว้างทำใจให้กว้างอะไรที่มันอารมณ์มารวยก็ได้ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับเวลาขับรถไปรถติดอย่าไปงุนงิดอย่าไปอะไรต่อไม่อะไรกันนะครับแล้วไม่จำเป็นก็อย่าออกไปชุมนุมไปเอ่อเดินกับ ฝูงชนเยอะๆเงี้ยไม่ควรออกไปนะครับที่เขามีการชุมนุมกันที่ไหนที่ไหนที่ไหนก็อย่าไปเพราะว่ามันอันตรายผมเป็นห่วงเรื่องโควิดเรื่องการติดเชื้อนอกจากตัวท่านติดแล้วยังมาติดคนในบ้านในครอบครัวนะครับบาร์คาเฟ่ห้องอาหารตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงเขาปิดหมดแล้ว แต่ว่าก็อยากให้ร้านอาหารเนี่ยเปิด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 แต่ว่าอยากจะให้มีการคัดกรองมีเครื่องคัดกรองมี เครื่องทำความสะอาดเจลแอลกอฮอล์เนี่ยล้างมือมีคลีนเจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้สะอาดนะครับแล้วก็มีเครื่องคัดกรองวัดไข้และตัวนี้เขาก็มีไอ้ตัวใหม่เนี่ยคือเจาะเข้าไปที่ปลายเนี่ยแป๊บเนี่ยไม่เกินห้านาทีไม่เกินสิบนาทีก็จะรู้แล้วว่าคุณเนี่ยมีโควิดไหมมีมีบวกหรือลบเนี่ยจะรู้เลยนะครับตรงนี้ผมว่า หน่วยงานตรงนี้น่าจะออกมาช่วยทางสาธารณสุขทางกระทรวงหรือว่าทางอะไรเนี่ยต้องน่าตรงนี้นะครับเพื่อร้านค้าจะเขาจะได้มีการสภาพสภาพคล่องตัวมันจะได้มีเงินการหมุนเวียนและพนักงานที่เขาตกงานเขาจะได้พอมีกินมีใช้กันผมก็สงสารสงสารผมก็ช่วยเหลือไปกันเยอะเหมือนกันนะครับในช่วงโควิดเนี่ยหมดไปหลายแสนแล้วนะครับจะเป็นล้านอยู่แล้วแล้วก็เตรียมการกับคุณหมอมุสลิพรซึ่งเป็นเวชเภสัชแพทย์แผนโบราณผู้เชี่ยวชาญเนี่ย เตรียมการเลยครับแจก อันดับแรกเลยบอกว่าทำมาเลยลูก หลักล้านก่อนหลักล้านเม็ดก่อน สมุนไพรฟ้าทลายโจรอัดเม็ดอัดแคปซูลนะ เตรียมมาเลยลูกเดี๋ยวพ่อทำการแจกให้กับประชาชนเตรียมไว้เลยสักล้านเม็ดก่อนเตรียมการอัดแล้วครับจะอัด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 แล้วถ้าใครซื้อผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ศรเทพศรทองเนี่ยทุกคนที่ซื้อไม่ว่าจะ กาแฟพันวาคอฟฟี่นะครับหรือจะเป็นยาสีฟัน พันวาพรีเมียมนะหรือจะเป็นสารสกัดกระชายขาวตรามีบุญหรือว่าน้ำมีบุญนะหรือจะเป็น ไอซ์เบิร์กไอดีไอดอนไอไดก้าเอสไอเดียเอสไมเดียพลัสใครซื้อเนี่ย รับไปเลยครับซื้อทุกกล่องแจกทุกกล่องทุกกล่องทุกขวดขวดหนึ่งก็เจ็ดสิบห้าเม็ดแคปซูลนะครับที่จะแจกให้กับทุกคนที่ซื้อผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ศรเทพศรทองหรือท่านไม่มี มาขอฟรีก็ให้ครับในช่วงนี้ไม่ให้อะไร ไม่ได้หรอกครับมีอะไรต้องให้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 ไปนะครับท่านผู้ชมครับ ผมมีเรื่องที่จะคุยกับท่านอีกสักครู่ครับเรามีศิลปินรับเชิญซึ่งเป็นคุณหมอเฉพาะทางครับผู้เชี่ยวชาญเรื่องการจัดยาหรือว่าเรื่องการ วิเคราะห์โรค นะ เป็นหมอแผนโบราณในตระกูลของเขาเนี่ยเป็นบรรพบุรุษก็เป็นหมอยาสมุนไพรแผนโบราณคือคุณหมอจักรวาลเพชรนครวันนี้เราได้เชิญมาร่วมรายการและต่อไปก็จะให้มาเป็นผู้ช่วยในรายการจะได้มีสีสันจะได้พูดได้คุยกันนะครับแหมที่จริงผมนานๆได้มาพูดเดี๋ยวจริงๆผมก็ อัดอั้นตันใจมานานแล้วครับขอขอพูดให้เต็มๆตั้งแต่ครับวันนี้ ไม่รู้จะพูดยังไงดีผมมีอะไรผมอยากจะแจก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 แต่ว่ามันก็ไม่ไหวนะครับเพราะ รับผิดชอบลูกน้องเยอะมากเลยบริษัทต้องขอบคุณด้านฉาก ไฟแสงสีเสียงเนี่ยดรจอยจิรภาไรทองจอยใจดีเศรษฐีใจบุญนะครับรักคุณห่วงคุณดุจญาติมิตรพี่น้องโอ้โหเขาจัดฉากจัดอะไรโอ้โหอลังการเลยครับ สวยงามวิวทิวทัศน์และต่อไปก็บอกว่าเดี๋ยวจัดถ่ายต่อไปเนี่ยนะเราจะไปใช้ตู้ปลาปลามหาโชคนะที่อยู่ในตู้นะเอาเป็นฉากเลยอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมีบ่อปลามีอะไรมีเต่านะมีเต่าเต่าหับตัวใหญ่ๆเอามาตั้งโชว์เต่าเป็นๆเลยอย่างเงี้ยโอ้โหอุ้มมาเลยอย่างเงี้ยมันมันมีอะไรเยอะนะที่ที่บ้านนารายทองตองแปดของเราเนี่ยใจเย็นๆอยู่ในรอบรั้วนารายทองของเราเนี่ยยังมีอะไรเยอะๆนะครับเอาตอนนี้เราเอาในนี้ก่อนแอบแอบทำก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันความปลอดภัยยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่และทุกคนท่านสบายใจได้เลยครับ ฉีดนะซีโนแวคฉีดแล้ว ศรเทพสนทองจักรวาลเพชรนครหมอจักรวาลไปฉีดมาแล้ว ดรจอยยิรพรทองก็ฉีดแล้วคุณหมอมุสลิพรคุณเอกเอกลักษณ์และทีมงาน ตากล้องมือกล้องเท้ากล้องเนี่ยนะโอ้โหฉีดกันมาแล้วครับฉีดแล้วครับนี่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 อะไรอ๋อ กาแฟพันวาคอฟฟี่ผมกินประจำเอาละครับเดี๋ยวค่อยพบกับศิลปินรับเชิญแล้วก็คุณหมอรับเชิญคุณหมอตัวจริงและหมอเฉพาะทางคุณหมอจักรวาลเพชรนครนะครับเดี๋ยวเขาจะมาคุยแล้วผมจะถามว่าในช่วงโควิดเนี่ยคนมาซื้ออยู่ซื้อยาซื้อสินค้าเนี่ยทำยังไงมีเครื่องคัดกรองมีความปลอดภัยมากน้อยเพียงใดเดี๋ยวเขาจะคุยให้เจ้าของผลงานเพลงอ้อยจ๋าและก็เพลงเข็ดแล้วผู้หญิงและก็นกอยู่ไหนล่าสุดของเขานะครับแต่ยังไม่ได้ถ่ายมิวสิกวิดีโอนะครับรักข้ามซอยจากคุณหมอมุ้ยสรีรพรกองทโรธร้องให้ฟังจบแล้วเดี๋ยวเราจะมาพบกับศิลปินรับเชิญคุณหมอรับเชิญคุณหมอจักรวาลเพชรนครครับเดี๋ยวกลับมาคุยต่อใจเย็นนะครับอย่าย้ายช่องนะครับถ้ารักกันจริงอย่าทิ้งกันนะครับขอบคุณครับสักครู่ครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก สนับสนุนโดยเครื่องดื่มไอซ์เบิร์ก
อุบลมารักคนสุพรรณถึงบ้านไกลกันนะเจอกันข้ามซอยบ้านเธออยู่ทับหนึ่งร้อยส่วนบ้านของน้อยอยู่ทับเก้าสิบ มองตาแล้วก็ไม่กระพริบย้ำเดินออกซอยอย่าจีบน้อยทุกวันบ้านเธอก็อยู่เมืองละสุพรรณบ้านฉันก็อยู่เมืองละอุบลบุพเพล้นรักกันข้ามซอย น้องมาขายลอตเตอรี่ส่วนตัวคนดีทำประตูอันลอยเงินเดือนแล้วก็ไม่ใช่น้อยถ้าเราแต่งงานนะดาวบ้านได้เลยจะซื้อที่ย่านคลองเตยหรือย่านดอนเมืองรุ่งเรืองแน่นอนดาวแล้วมาช่วยกันผ่อนเดือดร้อนเรามาช่วยกันแก้ต่างดูแลรักกันข้ามซอย กะจังว่าตัวของหน่อยเป็นคนอุบลมาสนบ้านเสาเพหรือถึงได้มาพบเจ้า สองทางต่างหากันเขาว่าคนเมืองสุพรรณเขาว่าคนเมืองสุพรรณหล่อๆทั้งนั้นแต่มีหลายใจถามพี่เท็จจริงแค่ไหนถามพี่เท็จจริงแค่ไหนก็ยังสงสัยยังแคลงใจอยู่จะบอกให้รู้คนอุบลใจเดียวจะบอกให้รู้คนอุบลใจเดียว เหนือใต้อีสานออกกลางถึงคนที่ทางมันก็ไม่สำคัญขอเพียงหัวใจตรงกันอุบลสุพรรณนะคู่กันกลมเกลียวข้าวเจ้าแล้วจะปนข้าวเหนียวแล้วก็แซ่บทั้งนั้นละกินกันบ่เบื่อเมื่อวานพี่ยังให้หนึ่งเผื่อวันนี้น้องให้พี่หุงเผื่อต่างจุนเจือรักกันข้ามซอย